สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการดิวหาผีนะครับคุณผู้ชมบางคนสงสัยว่าถ้าฆาตกรอยู่ใกล้เป็นไงครับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยตื้อตื้อตื้อเห็นไหมไฟฉายก็ไม่มีด้วยเอาเครื่องสแกนไล่เลยผมเจอผีครับคุณผู้ชมผมเจอผี อ่ะขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับเรากลับมาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับและเราอยู่ใน map Violence District นั่นเองนะครับคลิปนี้ก็ตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมนะครับอยากให้ผมใช้ไอ้เครื่องสแกนหาฆาตกรอีกนะครับ เห็นชอบใจกันนะ <laughs> ผมก็ชอบก็เลยแบบมาทำให้อีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะก็เดี๋ยวผมจะทำ challenge โดยการเอา perk ออกให้หมดเลยนะครับ ให้คุณผู้ชมโฟกัสแค่ไอ้เครื่องเสียงนี่อย่างเดียวนะครับ <laughs> เห็นชอบกันไงอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันในเกมเลยคุณผู้ชม <laughs> ผมก็ชอบเหมือนกันไม่ใช่คุณผู้ชมอย่างเดียวผมบอกเลยตุ๊ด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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดหาทั้งเกมเลยเกมนี้ผมบอกเลย เจอกันในเกมครับผม อ่ะโอเคครับผมคุณผู้ชมได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้มีคนพิมพ์แชทถามว่าเล่นยังไงด้วยไม่รู้ว่าเขาปั่นหรือเปล่านะผมก็ตอบไปว่าปั่นไฟหนีฆาตกรแล้วก็ช่วยเพื่อนนะครับไม่ได้มีอะไรนะ <laughs> ก็หวังให้เขาแกล้งนะเอ้ยโอเคอัดคลิปนี่ครั้งที่สองนะครับตั้งแต่อัดคลิปดองมานะครับนี่ได้ด่านนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ <laughs> มาเดี๋ยวลองใช้เลยนะครับไอ้เครื่องนี้นะคุณผู้ชมผมบอกเลย มา เอาเลยมาถึงก็เอาเลย มีไหมมีไหม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการดิวหาผีนะครับ <laughs> คู่แข่งคนอวดผีวะไม่ใช่นะ ปั่นไปก่อนปั่นไปก่อนสแกนสแกนเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงตืดมีเสียงตืดเฮ้ย เฮ้ย อยู่แถวนี้ไกลๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตืดตืดว่ะเฮ้ย อืม ไปไกลละไม่เป็นไรโอ้ยหลัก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 ไปไกลละเราปั่นไฟต่อเลยผมไม่ได้เอา perk มานะครับบอกไปแล้ว เดี๋ยวปั่นไฟสักพักแล้วจะกด skill check รออีกนะครับคุณผู้ชมอย่าไปหวังพึ่งแต่ไอ้เครื่องนี้นะเผื่อแบบมือใหม่เข้ามาดูพยายามมองซ้ายมองขวาตอนปั่นไฟหรือว่าตอนทำอะไรก็แล้วแต่ในเกมนี้นะครับ พยายามดูฆาตกรไว้ฆาตกรมันจะมีไฟสีแดงนะครับถ้ามาเนาะ อืมอยู่ไม่ไกลมากนะเนี่ย ไอ้นั่นน่าจะจุกอยู่คนสุดท้ายอ่ะเราปั่นให้ไปก่อน สี่คนห้าเครื่องแบบเดดบายพอดีเป๊ะ <laughs> คุณผู้ชมชอบป่ะผมกดใช้บ่อยๆเลยเดี๋ยวปั่นเสร็จก่อน กดอีกกดอีก เฮ้ย อยู่ไม่ไกลนะเหมือนอยู่แถวโซนนี้เลยเนี่ย ถ้าอยู่ไกลมากเครื่องมันจะไม่ดังเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าแทนเสียงหัวใจใน Dead by นะครับ เป็นฟังก์ชันเสริมที่ต้องเอามาแต่ว่าถ้าเป็นใน Dead by จะไม่ต้องเอาอะไรเอ่อ <laughs> ไม่ต้องเอาอะไรมานะครับเพราะว่ามันมีอยู่แล้วนะครับเสียงหัวใจ เกมนี้จะบอกว่าเหมือนกับ Dead by เลยก็ไม่เชิงนะครับ ผู้พัฒนาเขามีการแบบปรับเปลี่ยนนู่นนั่นนี่นะครับผมนะ ไม่ได้แบบลอกมาทั้งหมดเลยนะ ก็ขอชื่นชมไอเดียนะครับผมนะ เนี่ย การ การแบบมีแรงบันดาลใจที่ดีมันต้องเป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเอามาปรับแต่งนะครับ ไม่ใช่แบบลอกเสมือนหมดเลยนะคุณผู้ชม มันต้องมีแบบปรับแต่งนู่นนั่นนี่รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยเออ อย่างเนี้ยเสียงหัวใจใช่ไหมมันคือเสียงหัวใจใน Dead by นั่นแหละ แต่เกมนี้มันไม่มีเสียงหัวใจก็ต้องเอาเครื่องนี้มาแทนนะครับ แล้วก็เดินสแกนหา ก็ถือเป็นไอเดียที่ดีเลยหาผีหาฆาตกรอย่างเงี้ย เนี่ย เหมือนอยู่แถวนี้นะ เฝ้าเหรอ โอ้ยแหลกๆ ใช่เฝ้าเฝ้าเฝ้า โอเคไปละ ผมไปช่วยเพื่อนก่อน ได้โปรดช่วยฉันด้วยฮะ เราจะขนาดนั้น อย่าลืมนะคุณผู้ชมใช้เครื่องนี้เพื่อนได้ยินฆาตกรก็ได้ยินนะครับ มันก็เป็น perk ที่มีประโยชน์อยู่นะ <laughs> ถ้าฆาตกรไม่ได้ยินก็มีประโยชน์มากแล้ว แต่ดันได้ยินไง เพราะหนุ่มใจกล้าไม่ฮิวก่อนเลยเหรอ มีเสียงตึกๆอยู่นี่ว่ะลืมไปเสียงหัวใจก็มี อืม <laughs> คือเสียงหัวใจมันมีแต่ว่ามันต้องอยู่ใกล้จริงๆอ่ะ ถ้า Dead by มันจะมีแบบหัวใจขึ้นตรงตัวเราเลยนะครับ แบบตั้งแต่อยู่ไกลๆอ่ะ เสียงหัวใจมันจะแบบค่อยๆเข้มขึ้น มีเสียงหัวใจ มีเสียงไม่ใช่มีรูปมีรูปหัวใจขึ้นนะครับ แต่อันนี้คือแบบ ผมต้องใช้อันนี้แทนก็น่าจะถูกละ ผมสับสนนิดหน่อย <laughs> ไอ้ตึกๆก็มีอยู่แต่ว่า มันต้องใกล้จริงๆ เห็นไหมแบบเนี้ยอยู่บริเวณที่แบบเรามองเห็นน่ะ เออ อันนี้ก็คือแบบ เอ่อ เรียกว่าอยู่บริเวณแบบไกลจากที่เรามองเห็นก็คือแบบใช้เครื่องนี้สแกนเอาประมาณนั้น โดนตีล้มเป็นผักเลยวะ อ้าว กระโดดข้ามหน้าต่าง เนี่ยเห็นไหม เครื่องมาดังติดติดติดเลย โคตรดังดังดังตืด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 เลย <laughs> สวัสดีครับอยู่กับรายการดิวล่าท้าผีนะครับ ตอนนี้เราผมเหมือนจะเจอผีนะครับผมนะ <laughs> พอก่อนพอก่อน เฮ้ยทำไมเฝ้างั้นนะหลอดเฝ้าขึ้นนะ เห็นไหมเสียงมันจะถี่ขึ้น งงงงงงเสียงอะไรวะเอ้ย ฆาตกรปิงไหมนะ ให้มันเดินอย่างนั้นนะ นี่ปั่นไฟก็หน่อยเพื่อนโอ้ยแหลกแหลกแหลก ให้เพื่อนมาช่วยไว้ใจได้ปะวะ ไม่รู้ผมปั่นไฟให้ก่อน เนี่ยถ้าอยู่ในระยะอย่างเงี้ยถ้าแบบไม่มีเสียงเพลงอย่างเงี้ย Dead by มันอาจจะแบบพอได้ยินยกเว้นไกลจริงๆมันจะมีถ้าไกลจริงๆรูปหัวใจมันจะหายนะใน Dead by ส่วนในนี้คือไม่มีเสียงอะไรเลย ถ้าอยู่แบบปริมาณแบบ เหมือนจะใกล้เอาเอาฆาตกรออกเกมเหรอ ซะงั้น มาโอเคคุณผู้ชมอีกตาหนึ่งเมื่อกี้ฆาตกรมันออกเกมนะครับ <laughs> อัดเพิ่มให้อีกอันหนึ่งแบบเต็มอิ่มเลยคลิปนานเลยไม่เป็นไรผมตัดได้ถ้าคุณผู้ชมชอบโอเคด่านศาลเจ้านะครับผมมาครับผม อย่างที่บอกว่าผมไม่ได้เอา perk มานะครับเอาแต่เครื่องสแกนบ้านี่มานะคุณผู้ชม <laughs> ตุ๊ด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 เลยมาถึงแล้วก็ใช้เลยดิ เฮ้ยอยู่แถวนี้เนี่ยฆาตกรอ่ะ แต่เสียงเพลงไม่ขึ้น สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับดิวล่าท้าผีนะครับ <laughs> เอาเครื่องมาสแกนหาผีนะครับไม่ใช่อะไร หาฆาตกรแหละแล้วแต่คนเรียกนะคุณผู้ชมอ๋ออยู่แถวนี้นี่ไงจริงด้วยเป็นฆาตกรกุ๊กไก่ที่เพลงติดลิขสิทธิ์นะครับผมนะ ผมอาจจะมีพูดอะไรมั่วๆซั่วๆหน่อยตอนโดนไล่นะครับเพื่อป้องกัน คลิปติดลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> ไม่งั้นจะลงไม่ได้นะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเมื่อกี้ที่ฆาตกรมันออกตายให้แล้วน่าจะน่าจะ ผมว่า น่าจะแหลกคิดว่านะ รีบปั่นไฟก่อนนะครับ โอ้อยู่ข้างหลังนู่นเลยนะครับ <laughs> ผมไม่ก็ชอบกดใช้เกินตืดตืดตืดชอบชอบเสียงไงเวลามาดังแบบฆาตกรใกล้ๆอ่ะตืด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 อย่างเงี้ยอย่างมันเลย เพิ่มความระแวงให้เพื่อนนะครับฆาตกรก็ได้ยินด้วยนะเผื่อใครไม่รู้จะบอกว่ามันแทนเสียงหัวใจใน Dead by ไหมมันก็ ก็ก็เชิงก็ไม่เชิงนะคุณผู้ชมแต่ว่าก็ก็ประมาณนั้นแหละเพราะว่าระยะไกลแบบไกลมากๆที่แบบเออมีรูปหัวใจขึ้นใน Dead by อ่ะอันนี้มันไม่มีรูปหัวใจขึ้นเลยนะครับมีแต่เสียงเพลง ต้องไกลแบบไกลมากคือไม่มีเสียงเพลงเลยถ้าไกลแบบไม่มากประมาณนี้เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีนะ ถ้า Dead by ก็คือมีเสียงหัวใจเขาเรียกว่ามีรูปหัวใจขึ้นละเป็นสีแดง แต่อันนี้ก็คือแบบเนี่ยไม่มีต้องเอาเครื่องสแกนเอา อันนี้คืออยู่แบบไม่ไกลมากประมาณนี้ เสียงตืดๆมันก็จะไม่ถี่นะครับ คุณผู้ชมบางคนสงสัยว่าถ้าฆาตกรอยู่ใกล้เป็นไงครับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยตืดตืดตืดเห็นไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงลิขสิทธิ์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 ตืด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 เดี๋ยวตืดตืดใหญ่เลยเพลงมันก็ตืดตืดตืดผมก็ตืดตืดอย่าเพิ่งไล่ผมไอเพลงติดลิขสิทธิ์ ปิดเลยปิดเลยเพลงติดลิขสิทธิ์ครับผมปิดเลยปิดเลย พูดไปก่อนกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> คารำคาญขออภัยด้วยนะครับเพลงมันติดลิขสิทธิ์นะครับผมในตัวเนี้ย ดูนะ ตื้อดื้อตื้อดื้อเนี่ยตื้อดื้อตื้อดื้อใหญ่เลยเห็นไหมตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อใหญ่เลยดูดิ <laughs> อยู่ไหน ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อมีคนจู้อยู่มีคนจู้อยู่มีคนจู้อยู่ ตื้อดื้อให้มันจู้ไปเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับ คลิปนี้กูใช้เครื่องนี้อย่างเดียว เดี๋ยวปั่นต่อเอาปั่นเสร็จแล้วนี่หว่าโอ้ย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 แหลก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  เดี๋ยวผมไปปั่นไฟก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหวปะวะ <laughs> ฆาตกรเหรอผมนี่แหละไหวแล้วปะวะสวัสดีจ้าฮิวให้อ้าวฮิวเสร็จแล้ว แถวนี้ไม่มีผี เห็นไหม อยู่ไม่ไกลมากอยู่ตรงนู้น แถวนี้จะมีเครื่องหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิด ผมพยายามจำแมปเกมนี้ให้ได้อยู่น่าจะมีตรงนี้เครื่องหนึ่งใช่ไหมโอเค แล้วก็มีข้างหลังตรงที่ผมเดินไปเมื่อกี้เครื่องหนึ่งนะครับข้างล่าง ทยอยปั่นทยอยปั่นไม่รู้ไอ้สองคนนั้นไม่ปั่นข้างล่างหรือเปล่านะไม่รู้ปั่นไปก่อน เพื่อเรายังไม่โดนนะครับเพราะว่ายังเป็นหลอดสีขาวกันหมด ปั่นไฟไปก่อนเดี๋ยวใช้เครื่องนี้เกินไปเอาเฮ้ยมันอยู่แถวนี้จริงๆด้วยฆาตกรไฟแดงเมื่อกี้นะครับ คุณผู้ชมคนที่ชอบใช้เครื่องนี้ก็ใช้ได้นะแต่ว่าอย่าใช้จนชินนะครับใช้สายตาเรามองซ้ายมองขวาด้วย <laughs> ยืนสแกนขนาดนี้เดี๋ยวก็ได้ตายโอ้ยแหลกแหลกแหลก เดี๋ยวก็ได้ตายกันหมด เฮ้ยเฮ้ยเพลงติดลิขสิทธิ์อะนายเพลงติดลิขสิทธิ์โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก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  ผมกดผมกดใช้เครื่องอยู่แล้วตอนนี้ <laughs> เพลงนายติดลิขสิทธิ์อะเลิกไล่เราได้ไหม เอ้ยมีโกไม้ด้วยเพลงนายติดลิขสิทธิ์อะ เพลงนายติดลิขสิทธิ์จะทำคลิปช่องเราบินนะฮะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมันตามมาทางไหนวะโอเคมันลงไปข้างล่างนะฮะ เจอใครไหมไม่เจอเจอได้ไงผมไม่ได้ลงไปข้างล่าง <laughs> เพลงนายมันติดลิขสิทธิ์อ่ะเอออันตราย เดี๋ยวให้ปั่นเครื่องเดิมแล้วกัน ตกจากที่สูงมี delay แล้วนะครับเพราะอัปเดตมาใหม่แรกๆก่อนที่มันแบบโดนปิดตัวไปอะ โดนแบนไปอะไม่มี <laughs> ลงจากที่สูงไม่มีไม่มีนี่นะคุณผู้ชมไม่มี delay นะอย่างโกงเลย ผมว่าจะทำคลิปบอกอยู่แต่พอมันอัปเดตมาใหม่กลับมาอีกทีนึงเนี่ยก็แก้เรียบร้อยละ ก็เหลือแต่เขาแก้เรื่องบางเรื่องอะคุณผู้ชมแบบระบบห้องสุ่มห้องอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าระบบคนเล่นขั้นต่ำเงี้ยมันขั้นต่ำสามคนไงผมว่ามันน้อยไปนะ สักห้าคนไหมขั้นต่ำฆาตกรคนหนึ่งผู้เล่นสี่คนอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะโอเคกว่า ในนี้น่าจะมีเครื่องหนึ่งมั้งคุณผู้ชมต้องแบบลองจำแมปดูนะ เครื่องผมอาจจะมีแหลกๆบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับโอ้มีคนโดนละ ขอสแกนดิ <laughs> อยู่แถวนี้เนี่ย เพราะมันดังตื้อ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 นะครับเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนหน่อยแล้วกัน กดค้างเลย โอเคมีคนไปแล้ว เหมือนจะพาฆาตกรไปซะด้วยฆาตกรหัวไก่กุ๊กกุ๊กนะครับผมนะ อ๋อมันถอดหัวไก่แล้วนี่หว่าเดี๋ยวผมไปปั่นไฟแล้วกัน ให้เพื่อนเล่นไปเราเล่นบ่อยแล้วให้คนอื่นเขาได้เฉิดฉายบ้างเข้าใจไหมอื้อหือ คุณผู้ชมพูดในใจพี่จุ๊กเก่งขนาดนั้นเหรอเปล่าครับผมพูดไปอย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่ได้มีอะไรหรอกคลิปนี้เอามาหาเลยเนี่ยมาใช้เครื่องไม่มีอะไรเลย เครื่องมันปั่นดีคุณผู้ชม ใครแบบเงินเหลือๆก็ซื้อไว้ก็ได้นะแต่ว่าถ้าใครแบบเพิ่งเล่นก็อย่าเพิ่งซื้อก็ได้ ฝึกใช้สายตามองฆาตกรเอาครับเครื่องนี้มันแบบเป็น เครื่องแบบ ช่วยทำให้เกมมันสนุกยิ่งขึ้นนะฮะ รวมถึงเพื่อนเราด้วยไปอยู่อะไรบนนั้นอ่ะมันเป็นแบทแมนเหรอวะ เมื่อกี้เห็นนะเนี่ยเห็นว่ามันตาต้องดีนะบางคนอาจจะยังมองไม่ทันผมผมเห็นเลยนะ อยู่แถวนี้นะผมได้ยินเสียงกระทืบไหมสแกนสักหน่อย อือไกลมากไกลมาก อยู่แถวนี้เนี่ย แต่อยู่ไหนไม่รู้นะ อยู่ไหนวะ เสียงเพลงขนาดนี้คือไกลมาก น่าจะอยู่รอบๆรอบๆวิหารนี่แหละ เฮ้ยเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์นายไปอยู่ไกลๆนาย นายไปอยู่ไกลๆเราหน่อยเออเออเอาเอาเอาอะไรวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพลงติดลิขสิทธิ์ ตืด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 ใหญ่เลยดูดิ เอ้าตีไม่โดนเฉยอะไรอะไรวะ เมื่อกี้ผมนึกว่าโดนแล้วนะ ไม่โดนเฉย ตืดตืด ผู้ชมต้องต้องมีคนคอมเมนต์แล้วพี่ก็ขยันกดจังเลยเครื่องเนี้ย <laughs> ผมชอบเสียงมันตืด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 เนี่ย ก <laughs> ดอีกแล้วเนี่ย อุ้ยที่อย่างงี้โดนที่เมื่อกี้ใกล้มากไม่โดน มาไหมมาไหม โอ้ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว คลิปนี้เหมือนผมแม่งติดเล่นเกิน กะจะใช้เครื่องอย่างเดียวเลย อยู่นู้นอยู่นู้น เนี่ยกดตลอดเวลาเลยผมอะ ตื่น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 เนี่ย ไม่รู้มันกลับมาเปล่านะ ผมรอฝั่งนี้แล้วกัน โอเคอยู่ตรงนี้ เป็นไม่ได้ว่าจะมาเราลองลองลอง ไม่มาว่ะไปไกลเลย มันก็มีประโยชน์อยู่นะไม่ใช่ไม่มีแต่ฆาตกรมันก็ได้ยินเสียงด้วยไงเห็นคนบอกนะ ไปช่วยเพื่อนหน่อยแล้วกัน เพราะทุกคนเจ็บกันหมดแต่ผมก็เจ็บเหมือนกันนะ อย่าไปกลัวเราอยู่ใกล้สุดเราต้องมีมารยาทไปช่วยเพื่อนนะคุณผู้ชมอย่าไปกลัวตายเข้าใจไหม ตู้ดื้อโอ้โหอยู่ไกลมากโอ้โห skin เท่จังวะ ต้องฮิวให้เลยใช่ไหมโอเค เอาเอาเอายังไงเนี่ยลูกพี่ ลูกพี่จะเอาไง มันกลับมาหรือยังไงอือหือมันโอ้ยมันไม่เห็นมันอยู่ตรงนั้นน่ะ เอาเครื่องสแกนผมไปใช้ไหม <laughs> ยังไงยังไงยังไง ไฟฉายก็ไม่มีด้วยเอาเครื่องสแกนไล่เลยผมเจอผีครับคุณผู้ชมผมเจอผี เครื่องสแกนตึ๊ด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 เลยตามมันเยอะไม่ได้เพลงติดลิขสิทธิ์ <laughs> ขออภัยด้วยเจอตัวนี้ผมจะแบบโลกๆหน่อยนะเพลงติดลิขสิทธิ์ เจออัศวินก็เหมือนกันเพลงติดลิขสิทธิ์เอาไอ้นั่นมาตีไกลเกินนะครับไม่ได้ อ้าวเราเจอกันอีกแล้ว กูว่าล้มชัวร์ ยังไงยังไงยังไงลงน้ำไปเลย มันจะมาอยู่แถวนี้ซะด้วยผมว่าจะปั่นเครื่องนี้ชิวๆซะหน่อย อ้าวอันนี้โลภมาก ล้มไปก่อนเลยล้มไปก่อนเลยล้มไปก่อนเลยเกมนี้ต้องล้มไม้ดักนะครับคุณผู้ชม เครื่องสแกนกดเครื่องสแกน ตามไหมตามไหม ไม่ตามไม่ตามไม่ตามก็บ้าแล้ว เอ้ยปั่นจนเสร็จเลยผมเปิดประตูไว้ก่อนโอ้ยแหลกแหลกแหลกเครื่องผมจะมีแหลกเงี้ยแบตใกล้หมดแล้ว <laughs> เอาเอาเอา กดเปิดประตูต้องกดค้างนะครับเผื่อใครไม่รู้นะอันนี้บอกเป็นความรู้เผื่อมีมือใหม่เข้ามาไม่ได้กดเหมือนเครื่องปั่นไฟกดปุ๊บแล้วปล่อยได้เลยอาจจะต้องกดค้างนะครับจนกว่าประตูจะเต็มนะครับแต่แนะนำให้เปิด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อนนะครับ สแกนดูมาไหมโอ้โหไม่ต้องสแกนแล้วมันมาแล้ว ไม่รู้ว่ามันเด้งได้หรือเปล่านะ อ๋อลูกพี่ยังไงลูกพี่ โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก มันกลับไปเหรอ ผมว่าจะลากไปซะหน่อยผมมีแต่เครื่องสแกนเมื่อกี้ถ้ามันไล่อีกทีก็ล้มไปแล้ว อยู่แถวนี้ไหม <laughs> กูชมคอมเมนต์พี่ก็กดจังเลยเอาอยากใช้ เปิดเก้าเก้าไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปช่วยเพื่อนคุณผู้ชม มันมาละ มันอุ้มไปแล้ว เออเดินติดอะไรวะติดโขดหิน ดีนะไม่เปิดร้อยเปอร์เซ็นต์งั้น end game ขึ้นไปก่อนละ <laughs> ติดโขดหินเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะใช้แต่เครื่องสแกน อ้าวเจอเสาไหมโอ้โหอยู่ใกล้อ้าวมันไม่ได้แขวนนั่นเหรอ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณผู้ชมคิดว่าอีกสองคนจะไปช่วยผมไหม ขอดูแชทดิ ไม่ได้มีใครพิมพ์อะไรนะ มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย เฮ้ยนอนสองเหรอใช่ป่ะ นอนหมดเลยป่ะ นอนสอง ตายไปหนึ่งอ้าวงี้จบแล้วดิ งี้ต้องดิ้นละ รู้งี้ผมเปิดร้อยไปเลยดีกว่าเนี่ย ถ้าเกมรักผม จงดิ้นหลุด อีกคนนึงมันตายไปแล้ว เรียบร้อย อือหือนี่ไงล่ะ <laughs> นี่ไงแล้ว จุดจบสายติดเล่นเป็นไงล่ะ <laughs> ใช้แต่เครื่องสแกนตื้อตื้อตื้อทั้งเกมเลย ก็สำหรับคลิปใช้เครื่องสแกนแบบสองคลิปติดเลยแบบให้ดูกันแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเต็มอิ่มเลยคุณผู้ชมก็ชอบกันหรือเปล่านะครับถ้าคุณผู้ชมชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม